เวลาเช็คค่าฝุ่นในแอปพลิเคชันลองแหวกแผนที่ดูเล่นๆนะคะ เราจะเห็นว่ามีอยู่ประเทศหนึ่งใกล้ๆเราเนี่ยสีเขียวตลอดเลย นั่นคือสิงคโปร์ค่ะ สิงคโปร์เป็นประเทศที่จัดการกับ PM 2.5 ได้อย่างน่าทึ่ง พอย้อนไปดูเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งแก้นะคะทำมานานแล้วและทำอย่างเป็นระบบด้วย สมัยก่อนเนี่ย 2013 PM 2.5 เขาพุ่งไป 401 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ปรากฏส่วนใหญ่เนี่ยไปเช็คดูแล้วควันเหล่านี้ก็มาจากอินโดซะส่วนใหญ่ค่ะ การปลูกปาล์มน้ำมันหรือว่าอุตสาหกรรมเยื่อกระดาษเป็นต้น ที่สุด 2014 รัฐบาลสิงคโปร์ก็ประกาศใช้กฎหมายฉบับหนึ่งเป็นกฎหมายหมอกควันข้ามพรมแดน ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ให้อำนาจรัฐบาลสิงคโปร์ในการจัดการกับบริษัท หรือบุคคลใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการก่อมลพิษข้ามพรมแดน แม้ว่าจะอยู่นอกสิงคโปร์ก็ตามค่ะ รัฐบาลสิงคโปร์ดำเนินคดีได้ ค่าปรับต่อวัน 100,000 เหรียญสิงคโปร์ 2,500,000 บาท สูงสุดเนี่ยปรับไปได้ถึง 2 ล้านเหรียญสิงคโปร์ต่อวัน 70 ล้านบาทเลยค่ะ ถามว่าเอาหลักฐานมาจากไหน ภาพจากดาวเทียมก็มีนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเขาสามารถจะส่งคนเข้าไปยังพื้นที่ไปตรวจสอบไปสืบเองได้ ไม่ต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ในประเทศนั้นๆ ถ้าเจอต้องดำเนินคดีคือขึ้นศาลสิงคโปร์ค่ะ สิ่งที่ตามมาเนี่ยรัฐบาลของประเทศเพื่อนบ้านก็จะเข้มงวดกวดขันระมัดระวังมากขึ้น อินโดนีเซียตอนนี้มีแล้วนะคะ ลงทุนเลยระบบตรวจสอบไฟป่าแบบเรียลไทม์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดหมอกควันแล้วข้ามไปยังสิงคโปร์ค่ะ นอกจากนั้นสิงคโปร์ขอความร่วมมือลงนามในข้อตกลงร่วมกับอาเซียน ป้องกันหมอกควันข้ามพรมแดน และในประเทศเขาก็คุมเข้มเรื่องการปล่อยควันจากโรงงานต่างๆ รวมไปถึงเครื่องฟอกอากาศเขาบอกแทบจะเป็นข้อบังคับ บางคนบอกไปถึงสนามบินเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยเครื่องฟอกอากาศ หนึ่งในนโยบายสำคัญของสิงคโปร์คือ City in a Garden หรือว่าเมืองในสวนค่ะ เป็นแผนแม่บทพัฒนาประเทศตั้งแต่ 2014 ยาวไปจนถึง 2030 เน้นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศ เชื่อไหมคะทุกวันนี้ 47% ของสิงคโปร์เป็นพื้นที่สีเขียวแล้วนะคะ นอกจากนั้นการออกแบบผังเมือง คุณต้องมีธรรมชาติแทรกซึมไปทุกที่เลย คอนโด ห้าง โรงแรม จะมีต้นไม้เขียวๆ ปนไปหมดเลยค่ะ ส่วนที่ดังของเขาที่สุดนั่นก็คือสิงคโปร์ Botanic Gardens เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกแล้ว สวนพฤกษศาสตร์ขนาด 60 เอเคอร์ สิงคโปร์ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด โดยเฉพาะระบบขนส่งสาธารณะ แท็กซี่ รถเมล์เป็นไฟฟ้าค่ะ อดีตนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงเขาบอกเลยว่าเขาจะไม่ส่งเสริมให้ประชาชนเขาหันมาใช้จักรยานขี่ไปทำงานหรอก เพราะมันเป็นไปไม่ได้ สิงคโปร์เป็นประเทศในเขตร้อน แต่จะทำได้ก็ต่อเมื่อ ปลูกต้นไม้มากขึ้น ทำอากาศให้สดชื่น เย็นสบายร่มรื่น เมื่อนั้นแหละค่ะประชากรก็จะเปลี่ยนแล้วก็หันมาใช้จักรยานปั่นไปทำงาน ล่าสุดรัฐมนตรีอุตสาหกรรมของประเทศไทยเราเดินทางไปสิงคโปร์แล้วนะคะ พร้อมคณะไปดูงานไปหารือศึกษาแนวทางในการแก้ไขฝุ่น PM 2.5 เพราะมันส่งผลกระทบทั้งกับสุขภาพ ความเป็นอยู่ของประชาชนโดยตรง ภาพลักษณ์ของประเทศในการท่องเที่ยว รวมไปถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนด้วยค่ะ